สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม และก็กัลยาณมิตรญาติธรรมนะคะ มีหลายๆคนคอมเมนต์ ให้แม่เพนนะคะ ช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดนะคะ ได้อธิบาย ได้พูด เรื่องราวเกี่ยวกับ การที่เราเป็นสายยานพญานาคนะคะ การที่เราเป็นสายยานนาคราช มันเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคล เราจะรู้ด้วยตัวเองว่าเรามียานพญานาคไหม แต่สิ่งสำคัญนะคะ การเป็นสายยานนาคราชอย่าไปรับขัน ให้รับขันตั้งขันแต่ขันห้าก็คือบูชาพระพุทธเจ้านะคะ บูชาพระพุทธศาสนา เพราะว่าทำไมถึงว่าแบบนั้น เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ หกสี่ วันนี้ช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยนะคะ มีข้อคิดดีๆ คำแนะนำดีๆ ให้กับคนที่ได้คอมเมนต์ มาทางเฟซนะคะ ได้ถามแม่เพนมาว่านะคะ ได้ถามแม่เพนนะคะ ได้ถามแม่เพนมาว่าการที่เราเป็นสายยันนาคราชนั้น เราจะรับขันได้ไหม ไม่ต้องรับขันนะคะ อ่า เพื่อนๆกัลยาณมิตร ลูกๆกัลยาณมิตรทั้งหลายนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมที่มาชมอยู่นะคะ ไม่ต้องรับขัน ขันของเราคือธาตุสี่ขันห้านะคะ ธาตุสี่ขันห้านี้คือสิ่งที่เราจะต้องรับก็คือบูชาพระพุทธเจ้านะคะ พระพุทธเจ้า พญานาคราชศรัทธาต่อพุทธศาสนา ศรัทธาต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และได้ตั้งสัจจะต่อพระพุทธศาสนา นะคะ ว่าท่านจะศรัทธาพระพุทธศาสนา เลื่อมใสต่อพระพุทธศาสนา ไม่ว่าท่านจะมีลูกหลาน สายยาน สายแนนที่มาเกิดใหม่ ได้มาเกิดในเวียนว่ายในการตาย เวียนว่ายตายเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนจงมาฟังทางนี้นะคะ สำหรับช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยเพื่อให้อ่าแอดแม่เพนนะคะ ได้เป็นไลฟ์สาธารณะให้ทุกคนได้ฟังได้ชมได้เข้าใจนะคะ ให้แม่เพนได้เล่าเรื่องราวประสบการณ์ดีๆ ที่แม่เพนได้เจอมาหรือได้เรียนรู้มาเกี่ยวกับเรื่องราวของพญานาคนะคะ พญานาคราชคือกึ่งสัตว์เดรัจฉาน ท่านจะอาศัยอยู่ในชั้นจตุมมหาราชิกาอยู่บนภูเขาภูเขาและอยู่นาคาพิภพและอยู่ตามห้วยหนองคลองบึงนะคะ นาคราชมีสี่ตระกูล ตระกูลวิรูปักโข ตระกูลฉัพพยปุตตะ ตระกูลเอรพัทธะนะคะ นาคราชที่เกิดในฟองไข่ นาคราชที่เกิดใน ความหมักหมมหรือเกิดตามห้วยหนองคลองบึง และนาคราชที่เกิดโอปปาติกะนะคะ และก็เฉทชะนะคะ และก็ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวพญานาคนี้หลายๆคนก็คงอยากเข้ามาดูและเข้ามาชมว่าการที่เราศรัทธาพญานาคราชนี้มันจะเป็นสิ่งที่ดีงามกับเราไหมดีมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพราะว่าตำนานพระกันพระยอดยอดพระกันไตรปิฎกก็มีอยู่ให้เราดูแล้วว่าพญานาคราชศรัทธาพุทธศาสนาพญานาคราชให้ลูกหลานผู้มาได้มีธาตุสี่ขันธ์ห้าได้มาเกิด ได้ศรัทธานั่นก็คือสายแนนกับสายยานนะคะใครที่เข้ามาฟังและกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วก็ได้บุญด้วยนะคะเข้ามาติดตามแล้วก็ได้บุญด้วยกับแม่เพนนะคะหรือแอดแม่เพนปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยนะคะในการที่วันนี้นะคะได้มาเล่าเท้าความให้ฟังอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยังหลายๆคนที่ยังไม่รู้เรื่องราวว่าพญานาคนั้น ท่านมีความเป็น ผู้มีฤทธิ์ได้อย่างไร พญานาคราชท่านบำเพ็ญเพียรด้วยจิตธรรมนาคราชนะคะและในในในนาคาพิภพท่านก็เรียนพระเวทพระเวทจากปู่ฤาษีเทพอัสดรแห่งนาคาพิภพนะคะ ในการเรียนพระเวทนั้นและจะได้รับพรจากมหาเทพและเทวีเจ้าทุกๆพระองค์ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์เทพพระศรีคเนศองค์เทพหนุมานองค์พ่อศิวะอิศวรพระมตปรวตีพระมตมหากาลีพระแม่รัศมีองค์พรหมพระแม่สุรัสวตีซึ่งเป็นสิ่งเคียงคู่กันมาเพราะเรารู้กันอยู่แล้วว่าพญานาคราชต้นกำเนิดของบรรพบุรุษของนาคราชอยู่ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเราก็คงรู้กันนะคะเพราะฉะนั้นแม่เพนก็เลยจะมาเล่าเท้าความให้ทุกคนฟังว่าใครที่ศรัทธาต่อพญานาคราชส่วนมากจะเป็นลูกหลานโดยแท้จริงและก็เกิดความศรัทธาที่เห็นท่านศรัทธาต่อพุทธศาสนาเราเองก็เลยมาเกิดความเลื่อมใสศรัทธาต่อท่านนี่คือสิ่งที่สำคัญที่เราจะได้รับสิ่งดีๆแต่ว่าบางคนก็มีดวงแก้วพญานาคมาบูชาที่บ้านแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงการบูชาศรัทธาจะทำแบบไหนนะคะแม่เพนจะมาบอกให้ทุกคนฟังว่าการศรัทธาดวงแก้วพญานาคราชนั้นขอเพียงเราระนึกถึงปู่ย่าที่เราศรัทธาองค์ปู่องค์ไหนที่เราศรัทธามากที่สุดและขอเชิญดวงจิตดวงธรรมของท่านอ่า อ่าอยู่ในดวงแก้วดวงนั้นให้แปลงเป็นทรัพย์รับเป็นสมบัติรับเป็นเงินเป็นทองให้กับเรานะคะแต่ว่า การที่เราจะได้สิ่งนั้นมันต้องขึ้นอยู่ที่บุญสัมพันธ์เราศรัทธานั้นศรัทธาเพราะความความที่เราอยากได้อย่างเดียวแต่ไม่ใช่ศรัทธาโดยแท้จริงพญานาคราชจะรู้เพราะว่าจิตของนาคราชไปได้ทั่วหมื่นแสนโกฏจักรวาลเราศรัทธาเราคิดถึงท่านตอนไหนท่านก็จะมาหาเราได้ท่านก็จะ ให้เราฝันหรืออะไรถ้ายิ่งเราเป็นลูกหลานพญานาคเราก็จะฝันเห็นงูบ่อยมากฝันเห็นโน่นเห็นนี่ฝันเห็นเกี่ยวกับงูเกี่ยวกับพญานาคบ่อยมากนั่นก็หมายความว่าท่านอาจจะมาสื่อสารหรือให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของท่านหรือให้เราได้สื่อสารเรื่องราวเหล่านี้นะคะถ้าใครอยากฟังเรื่องดีๆอยากรู้เรื่องดีๆให้ติดตามช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยอ่าแอดแม่เพนจะมีเรื่องราวมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะเล่าเรื่องราวให้ทุกคนฟังได้รับรู้ ได้เข้าใจได้ซึมซับเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคราชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตระกูลวิรูปักโขตระกูลฉัพพยปุตตะตระกูลเอราปถะตระกูลกันหาโคตมะนะคะ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะพญานาคราชทั้งเก้าตระกูลนี้ และมีอีกไหมที่ว่ามีแค่มีแค่เก้ากษัตริย์นี้หรอมีหลายกษัตริย์นะคะพญานาคราชทั้งมีกษัตริย์น้อยกษัตริย์ใหญ่ตามวาระเวลาของของของบารมีของแต่ละนาคราชองค์นั้นๆนะคะ วันนี้แม่เพนก็ขอจบการ ไลฟ์สดหรือการลง YouTube ลงคลิปนี้เพียงเท่านี้ ถ้าใครอยากรู้สาระดีๆ เรื่องราวดีๆ ก็ขอให้มากดติดตามช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวย และก็แชร์ต่อเป็นสะพานบุญ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป และเป็นสะพานบุญนะคะ และยังมีเรื่องราวแนวทางโชคลาภแนวทางสะพานบุญในการเป็นสร้างสะพานบุญไม่มีสินน้ำใจ ไม่มีค่าน้ำชาไม่มีค่ากาแฟไม่มีค่าอะไรทั้งนั้น ขอเพียงแค่กดติดตามให้แม่เพนเพื่อเป็นสะพานบุญให้แม่เพนและเป็นกำลังใจให้แม่เพนเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากรู้เรื่องราวของพญานาคและวันต่อไปแม่เพนจะลงคลิปให้อีก ทุกๆวันจะลงคลิปให้ทุกๆวันจะเล่าเรื่องราวของพญานาคศรัทธาและจะเล่าเรื่องราวว่าทำไมถึงมีบั้งไฟพญานาคบั้งไฟพญานาคเกิดจากอะไรนะคะ และเป็นทำไมถึงเรียกว่าบั้งไฟพญานาคนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันและในวัน เข้าพรรษาพระวรณาพระพุทธ พญานาคราชพระพุทธเจ้าท่านลงมาแสดงธรรมให้แก่เหล่ามนุษย์และเทวดาพญานาคราชจะเอาดอกอะไรมาบูชามาบูชานะคะมาบูชาพระพุทธเจ้า ทั้งที่มีดอกไม้นานาพันธุ์หรือมีดอกที่ท่านจะเสกสรรปั้นขึ้นมาหรือเนรมิตขึ้นมาได้ แต่ท่านจะเลือกเอาดอกอะไรพรุ่งนี้เรามาชมพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ขอฝากกดติดตามช่องปู่ย่าเก้าเจ็ดมารวยด้วยนะคะ และจะได้สาระดีๆจากแอดแม่เพนนะคะ วันนี้ขอให้เจริญสุขเจริญกายเจริญทรัพย์เจริญศีลเจริญบุญเจริญบารมี และเจริญร่ำรวยมั่งมีสีสุขทุกคนนะคะ สาธุนะคะ